พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเด้อ ใครเป็นใครก็ดูเด้อ ที่เป็นไหนเจ้าภาพจอเสร็จแล้ว
เหรอเต้นไปเต้นมาใส่ได้แล้วเหรอ ขายน้ำก็ขายน้ำได้ตรงหลังเนี่ยดีมีประโยชน์
กินข้าวกับน้ำพริกค่ะถึงได้สวยค่ะ กินข้าวกับน้ำพริกถึงได้สวยนะคะ
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า
มาเด้อกองงานเด้อน่ะ
กินได้เหรอพ่อ ให้กินแล้ว
แล้วมาเด้อกองงานเด้อ
พี่ติ๊ม
กินข้าวกับน้ำพริกถึงได้สวยได้สวย
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าได้สาได้สวย
กินอะไรเล่าเธอถึงในงามแสนงามงามเลิศวิไล งามของเธอเมืองไปไม่มี เพลงว่าไงนะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะ
มันร้องไม่ได้
โอ้เมื่อ พี่ริชอบไหม พี่เห็นเตายังเตาท่านเห็นเตายัง เตาในครัวเห็นหรือยัง ชอบไหมสวยไหม มันต้องมีเพลงมันๆกว่านี้อันนี้มันไม่มันช้า
เออตะโตนโตน
รับพันละกลับบ้านไปบ้านเขาละ
สงกรานต์ค่ะวันนี้วันสงกรานต์สนุกสนาน
มาพวกเราคนโสด เอาเข้ามาเจอเข้ามาเจอนี่แม่
พวกเราคนโสดมาลำเชิญพี่ติ๋มมาเลยค่ะ
เข้ามาเจอแม่จ๋าเข้ามาเจอแล้ว
สงกรานต์สนุกสนานพ่อแม่พี่น้อง
เข้ามาเจอเนี่ย
วันพระบุรุษของพ่อแม่เรากรวดน้ำให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายาย
มีสองคนไม่มาลำนี่ผิดกฎเนาะ
ค่ะ สงน้ำพระสนุก วันพระบุรุษปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ
จะกลับแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะเอามันนั่งสงกรานต์คน ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ประธานข้างหลังกันอยู่หลังเลย
อายกล้องกลัวเราไม่สวย
ตอนนี้เรามาฉลองกระเบื้องใหม่นะคะคุณทัศนีเป็นเจ้าภาพโอ้โหดูร่มมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอามาอีก
โอ้โห ขอบคุณนะเจ้า วันนี้เรามาฉลอง สงกรานต์แล้วก็อิฐด้วยนะคะ อิฐนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาก้อนละ2 เหรียญนะคะใครสนใจติดต่อมาได้ที่วัดพระธาตุนะคะ
สนใจติดต่อได้เลยนะคะ
2 เหรียญใช่ไหมพี่
จ้า
2 เหรียญ
เอาบุญน้ำกันเนาะเจ้าคุณผู้เดียวเด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ปั่นมูเนี่ย
สาธุสาธุ
หนูถวายตามอายุนะ
ตามอายุค่ะ
หนูอายุน้อยก็เลยถวายน้อยไปหน่อย อายุมากก็ถวายแม่อายุเท่าไหร่คะ
ถวายเกินอายุแล้วค่ะ
ฮะ อ๋อแม่ก็ต้องถวาย70 ก้อนนะคะ พี่ปรารถนา อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่บอกไม่บอกถวายเกินอายุหมดแล้วค่ะ
โอ้ไม่บอกให้ โอ้สาธุค่ะ
อ่ะนี่อย่างเงี้ย
นี่ก็ถวายเกินอายุแล้วนี่ก็ถวายเกินอายุ
อย่างนี้ดูดีหน่อยนั่นเห็นป่ะ
นี่แน่ นี่แน่ประธาน
ขอหัวใจให้ประธานหน่อยนะคะประธานก็มาฟ้อนนะวันนี้
นี่ประธาน
คุณพี่รัตนีนะคะ
วันนี้รำฉลอง พื้นหินใช่ไหม
ค่ะอีกค่ะ
ใช่
ยังขาดอีก500 ก้อนใช่ไหมพี่
อะไร
ยังขาดอีก500 ก้อนใครสนใจนะคะ inbox เข้ามานะคะอ้าว โยกหน่อย
โยก โยก โยก
โอ้คุณ
โยก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปอยู่ข้างหลังนู่น
ไม่เชียร์เนี่ย
โยก
ไปอยู่ต้นหลังสุดเลยตัวใหญ่
เอ้าโยก โอ
สายโยสายโย
้ <laughs>
โอ้พระ พี่ทัศนีพระบอกว่าขออีกเพลงหนึ่ง
ขออีกเพลงหนึ่ง
ถวายไปจัดไป
หมดแรงแล้วสิตอนนี้
พี่แบกกาแฟตั้งเกือบ10 ห่อยังแบกได้เลยรอบนิดเดียวแบก
นั่นน่ะสิ
หนักเลยนะ
เอามาถวายพระแหม
กำลังคิดว่า
ออกกำลังกายหน่อย
ปราสาทหิน
โน่นแสงจำปาสักสิน
อะไรประมาณนั้นอ่ะนะ
ถูกใจไหม เห็นไหมแถมแข็งเองนะ อร่อยเลย คนนี้คุณพี่วิเชียรนะคะ คนนี้คุณพี่อะไรนะคะ
คุณชื่อวชิราค่ะ
คุณวชิรานะคะเจ้าของถั่วแปบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่วิเชียรนี่เจ้าของอะไรคะ
ฮะ
เจ้าของอาหารอะไรคะ
กล้วยทอด <laughs> ไม่มีแล้ว
กล้วยทอดนะคะ
ผู้จัดการไม่สบาย
คุณพี่ทัศนีก็เจ้าของส้มตำเจ้าของห่อหมกเจ้าของกระเบื้องนะคะเจ้าของบุญ
พี่ปรารถนาแล้วก็คุณสามี
ที่ปรารถนา อ๋อสาธุค่ะ
เป็นเจ้าของ เขาเรียกอะไรนะร่มอ่ะ
คุณพี่ปรารถนานะคะเนี่ยเธอ
นั่นแหละเป็นเจ้าภาพใหญ่
มาพร้อมดอกไม้ทั้งสวนนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ มาจากเบเกอร์ฟิลด์นะคะ
โอ้ยตู้เฮาตู้เฮา
ตู้เฮานะคะ โอ้ตู้เดี๋ยวนะ
ม้วนหลายๆเด้อมื้อนี้ตู้
เดี๋ยวขออนุญาตไขควงก่อนแม่ตู้
โอ้ย
ไขควงไขควง
บ่มีตู้คือสิบ่ม่วนนะมื้อนี้เนาะโอ้ย หมดมือเลย
เจ้าของผลไม้คนนี้ค่ะผลไม้ดอกไม้สวยๆนะคะ คนนี้เลย ไม่ปรารถนาจะออกสื่อนะคะ แต่วันนี้ฉันบังคับค่ะ ทำบุญต้องเอาหน้าไม่ต้องเอาชาติหน้า
ใช่ใช่
เรามาใกล้ๆเดี๋ยวพี่กางร่มให้
เอาหน้า
เราไม่ต้องรอชาติหน้าเลยเอาชาตินี้ค่ะเอาหน้าชาตินี้
ได้ร่มมาลูกนี้
ทำบุญต้องเอาหน้า
ชาติหน้ามองไม่เห็น
ใช่ไหมพี่
สวยนะ
ใช่แล้ว
สวยอย่างนกยูงนกยูงนกอะไร
ผู้ถ่ายภาพนะคะ พระอาจารย์วิโรจน์นะคะ สาธุค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
นี่ดมพี่ก็สวย
ท่านก็พิจารณาเอาคนไหนที่พอจะเป็นดาราได้นะท่านนะ
ไว้ดีนะ
กางร่มให้คุณวิเชียนหน่อยพ่อเดี๋ยวเขาหน้าดำ
นึกว่าจะว่าเรายังไง โอ้นึกว่ากลางร่มให้นึกว่าจะดี
ไม่จะดำจะขาวจะดำจะขาวภรรยาท่านก็รักอยู่แล้ว มันอยู่คู่กันมันอยู่คู่กัน
กลัวหน้าดำ
อาจารย์ นี่คู่ปาตังโกนะคะห้ามแกวจากกันนะคะ
โอ้ยเหนื่อยนะ เต็มมือ
ปูเอ้ยมวนบ่ปูเอ้ยมวนบ่ปู
มวนเด้
แม่นแล้วโอ้ยสาธุสาธุ
อมวนเด้อ มาเอาแจ็คพอตให้เด้อของ 300 ล้าน
เฮ็ดให้ วัดวาอารามเจริญรุ่งเรื่องมีคนเข้ามา
ขอแจ็คพอตนะคะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานโอ้ยอนุโมทนา
คนบ่ค่อยมากับมา
บ้านก็จะ
โอ้ผู้ใดบ่เคยมาก็มาผ
มันบ่
มาเด้อ
ู้ใดมาแล้วก็มาอีกมาอีกมาไม่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
พี่น้องเห็นว่าไก่ไปได้กับมา
แม่นแล้วตลอดเลยเห็นหน้าเห็นตาตลอดเลยนะเอ้ยภาวิดีเป็นทั้งนักร้องเป็นนักแสดงเป็นนางงามโอ้ยเป็นหมดอีหลีแล้วล่ะ
เอาหมด
เพิ่นเสียงให้เป็นเด้
กลางร่มเป็นเพื่อนแน่ ตาเปลือนภาพ
นะพี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ้าวโยก
ตาดำ
โยก โยก
ให้ประธานกล่าวปิดงานหน่อยแล้วกล่าวสักนิดค่ะ
เราปิดงานหน่อย
ก็วันนี้มีความสุขนะคะ
เดี๋ยวจับให้
ที่ได้โอกาสได้มี ปัจจัย ให้ถวายพระธาตุพนมปูพื้นถวายพระจัยให้พระสงฆ์ท่านที่อุตส่าห์ลงแรงนะคะ
ถอยหลังมาหน่อยหนึ่ง
พระสงฆ์ทุกรูปช่วยกันค่ะอยู่ไกลก็มาช่วยกันนะอาริโซนา
และข้อสำคัญนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่
ช่วยกันทุกท่าน แล้วก็เพื่อนฝูงทุกคนค่ะ
ถวายอิฐมาด้วย
ค่ะทุกคนก็ถวายปัจจัย
ยังไม่เสร็จนะยังขาดอีก 500 ก้อนก้อนละ2
อย่างขาดอีกค่ะ
เหรียญนะคะ
ค่ะเพื่อนฝูงทุกคนญาติพี่น้องทุกคนก็มาช่วยกันทุกงานนะคะ
ขาย 500 ก้อน
ทุกนี้ก็ให้เสร็จเรียบร้อยทุกวันก็ได้ครึ่งนึงแล้วหมดไปแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
ยังไม่เรียบร้อยยังขาดอีก 500 ก้อนค่ะ500 แผ่นค่ะ
500 แผ่นค่ะสบาย
ก้อนละ
แผ่นละ2 เหรียญค่ะ
2 เหรียญนะคะ ใครที่อยากจะต่ออายุนะคะ
ค่ะ อิฐค่ะอิฐต่อพื้นค่ะ
ถวายตาม
559ก็ได้เผื่อแตก
นะคะขอบคุณอ่ะ
ก็
คือละ
ต่อวิทูตต่อที่เลย
ด้วย
ค่ะพี่
องค์แห่งหลวงปู่
เอาบางทีถือไปถือมา
ค่ะ
ก็ 500ก้อนก็คงไม่นานขนาดนั้นหรอกฮะวันสองวันเดี๋ยวก็จะมีคนมาบริจาค
ปูไปปูมามันแตกเนาะ
ค่ะ
ขอให้อานุภาพแห่งหลวงปู่นะช่วยบันดลบันดาลให้ญาติโยมที่มีบุญมีกุศลมาทำบุญทำกุศลช่วยวัดวาอารามแห่งวัดธาตุพนมให้เป็นเหมือนวัดธาตุพนมในเมืองไทยด้วยนะครั
กลางร่มให้เพื่อนนี่
สา
ค่ะวันนี้นะคะในนามที่ว่าเป็นเจ้าของ Mam TV USA นะคะ แล้วก็วันนี้
นั่นนะหลวงพ่อมาให้หลวงพ่อมาพูดด้วย
นิมนต์หลวงพ่อให้หน่อย
ไปเร็วเร็ว
ไปอยู่เลยไปไอ้พ่อมาไอ้พ่อมา
นิมนต์ให้หน่อย ก็เดี๋ยวระหว่างที่รอหลวงพ่อนะคะ
ท่านเด็กค่ะมาช่วยพูดหน่อย
เดี๋ยวแหม่มจะ กล่าวนิดนึงในฐานะวันนี้ท่านหลวงพ่อให้เกียรติให้โยมเป็นนางสงกรานต์ปีนี้นะคะ ทัดดอกบัวมานะคะ
ถอยนิดนึงมาให้หลวงพ่อมาเร็ว
ดอกบัวมา แล้วก็องค์พญานาค
เอาหลวงพ่อมาออกทีวีหน่อย
เอาหลวงพ่อมาเร็วเร็วเร็วให้หลวงพ่อพูดด้วย
จะ พ่นน้ำ 5 ตน
ต้น
5 ตนเลยนะ มา400หา
เอาหลวงพ่อมา
400
80
แล้ว
ค่ะ
หานี่ของประชาชนก็ขอเตือนนางสงกรานต์ไปที่โหดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดบุญหลายๆคันบ่อยากเจอน่ะเอาเดี๋ยวมาฟัง พระอาจารย์ท่านจะกล่าวอะไรก่อนปิดรายการนะเจ้าค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะนิมนต์ทางนี้เจ้าค่ะ ไม่ถึงเดี๋ยวโยมเลื่อนให้ก็ได้คุณผู้ชมคะถือว่าคุณผู้ชมโชคดีมาก อาจารย์ได้มาให้กล่าวว่าปิดกล้องในวันนี้เจ้าค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมรายการของคุณแหม่มทีวีทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาเลเดชวรวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมอเมริกา เมือง Yucca Valley รัฐแคลิฟอร์เนีย วันนี้ คุณแหม่มภาวดีพร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพซึ่งมีคุณโยมทัศนีโคมิสุเป็นประธาน ก็ได้มาร่วมกันจัดงานสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยลาวที่วัดพระธาตุพนมอเมริกา และสถานที่ตรงนี้ที่ลานองค์พระธาตุพนมอเมริกา ซึ่งองค์พระธาตุพนมอเมริกาเป็นพระธาตุจำลองจากองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมประเทศไทย แล้วก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ข้างในก็บรรจุพระสารีริกธาตุพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นองค์พระธาตุพนมอเมริกาจึงถือว่าเป็น พระธาตุเจดีย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และวันนี้คุณโยมทัศนีโคเมสุ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ ซื้อกระเบื้องอิฐมาปูลานพระธาตุพนมอเมริกาจำนวนถึง
1,800 1,800 แผ่น
1,800 แผ่น ใช้งบประมาณถึงประมาณ
3,000 เหรียญ
3,000 เหรียญ นับได้ว่าคุณโยมทัศนีโคมิสุเป็นอุบาสิกาที่มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยลาวและญาติโยมทุกท่านที่อยู่ณที่นี้
อันนี้ก็ช่วย200 เหรียญนี่ก็ช่วยน้องเขาทุกคนช่วยกับพี่ติ๋มก็ช่วย100น่ะช่วยกันทุกคนนะช่วยกัน
ญาติโยมทุกท่าน
ปัจจัยช่วยกันค่ะ
ช่วยกันคนละร้อยร้อย
ร่วมกันบริจาค
ช่วยนี่ก็100
ร้อย
กว่า112 เหรียญก็
นั่นแหละแล้วก็
คุณลำไยด้วยคุณลำไยด้วย
ถวาย ลำไยคุณลำไย
คุณโยม
ก็ช่วย
ปรารถนา
ท่านช่วยผล
คุณโยม
ไม้มาทำให้ลูกหลานได้กินเนี่ยฟ้อนรำเสร็จมาได้นี่
ช่วยกัน
ดอกไม้ค่ะดอกไม้ที่ท่านจัดกันในหิ้งพระก็เป็นของท่านหมดเลยค่ะนะคะช่วยกันทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนค่ะ
นั่นแหละ ทุกท่านช่วยกันบริจาค ทำบุญในครั้งนี้ก็
ทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนค่ะท่าน
ขออาราธนาบุญกุศลที่ญาติโยมทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไป ทั้งญาติโยมท่านเจ้าภาพที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ญาติโยมผู้ชมทางบ้านทุกท่านบุญกุศลที่ทุกท่านได้ ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไป จงมาดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงประสบความสำเร็จในธุรกิจชีวิตหน้าที่การงานในสิ่งที่ดีที่งามที่ปรารถนาทุกประการด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองตลอดกาลนานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุสาธุ
เรียบร้อย
ค่ะคุณผู้ชมคะเจอกันใหม่นะคะ
ท่านงานปีนี้สนุกมากเลย
เรียบร้อยไปด้วยดีนะคะนะทุกอย่าง
ที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีวันที่
เรียบร้อยดี
17-18 นี้นะคะแหม่มทีวีจะไปทุนนุนใครทำบุญตามไปนะคะ
ค่ะเรียบร้อยไปด้วยดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยไปด้วยดี